อ่า นี่มาอัปเดต อัปเดตอาการไข้ขาจ้า ฉีดยาไปเย็นวานจ้าหกโมงเย็นหกโมงเย็นนะ ฉีดยาไปแล้ว วันนี้วันที่สิบสี่นะ สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ เออยังยังไม่หายหูเย็นอยู่นะ หูเนี่ย แล้วก็ต้องดูตัวอื่นด้วยว่าเป็นสังเกตตัวตัวอื่นด้วยนะ สังเกตดู ฉีดยาแล้วก็ต้องคอยมองคอยดูคอยไล่ให้ลุกด้วยอะ ไล่ลุกอ่ะลุกเร็วเอ้า ลุกเร็ว นี่โอ้โอ้เซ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 นี่เห็นไหมเอ้าลุกดิ ลุกเออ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  เราก็เพิ่งมาเนี่ยเจ็ดโมงอะ อย่า เขาบอกว่าอย่าปล่อยให้นอนนานเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินไม่ได้ เอ้า ไปเขาลม ฝนมา เช้านี่อากาศก็เย็นๆเหมือนฝนตกอยู่ที่ไหน เหมือนฝนตกอยู่ที่ไหนนั่นเนี่ยเอ้าไปเนี่ยเมื่อคืนก็ได้กินอะไรมา เมื่อคืนไม่ได้กินอาหารนั่นเนี่ยมองมองดูนะ สูบเลย โรคโรคไข้ขาเนี่ย อันตรายมาก ถ้าว่า ดูมองไม่ทันก็เอ่อ เสียหมดเสียหาย เดี๋ยวเราจะสุ่มไฟไล่มาพวกแมลงสักหน่อย สุ่มแถวนี้แหละ สุ่มตามข้างๆคอกเนี่ย อืม หูแต่ว่าหูยังเย็นอยู่เลยเมื่อกี้ขาไปจับหูมาหูเย็น หูเย็นก็แปลว่ายังมีไข้อยู่ มีเพื่อนมาตอด เพื่อนมาตอดเนี่ยเพื่อนมาตอด เพื่อนมาเล่นด้วย ยังเดินได้ไม่กี่ขาไม่กี่ก้าวนะยืนอยู่ ควันก็ไล่พวกแมลงได้ เดี๋ยวไปดูไอ้นวลดิเนี่ยนวลตัวนู้นอะตรงกลางอะ นวลเป็นไรเปล่า เป็นไรป่ะเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย เอาลูกดิ อืม อืม เป็นไรนะ เป็นไรป้า เซทำไมน่ะไอ้เฮ้ย ต้องคอยดูนั่นเนี่ยตอนเช้านี่ยังเป็นไร นี่ เออไม่เป็นไร เข้าลมเข้าลมไป เข้าลมเออ เอาเดินอีกหน่อย อีกหน่อย เดี๋ยวก็ออกมาอีกข้างหลัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้างในมันเปียกชอบแห้งๆค่ะ ข้างนอกมันแห้งข้างใน ข้างในเปียก เย็นนะ อาการเช้าวันนี้เดินได้ เดินได้ โน่นตัวขาวโน่น ที่เขาไปจับหูมาหูยังเย็นอยู่แต่เดินได้ ไล่ลูกกี้ค่ะ กี้มาหน้านอนอยู่ไล่ลูก แปดโมงแล้วจ้า แปดโมงแล้ว เดินเข้าไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆแล้วนู่น